ถูกใจทั้งโซเชียลหลังยุ้ย จีระนันท์โพสต์แคปชั่นเด็ดแฟนๆคอมเมนต์สนั่น เรียกว่าเป็นอีกคู่รักที่นอกเหนือจากงานแสดงที่ประสบความสำเร็จแล้ว เป็นคู่สามีภรรยา นางเอกตัวแม่ยุ้ย จีระนันท์และธัญ ธนากรได้ผันตัวมาเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ ผ่านเพจซุปเปอร์สตาร์ออนไลน์ by ยุ้ยธัญมาได้พักใหญ่ๆ กลับมียอดขายดีมากสูงถึงหลักล้านต่อวันเลยทีเดียว จนตอนนี้อาชีพขายของกลายเป็นอาชีพหลักของยุ้ยธัญไปแล้ว ล่าสุดชาวโซเชียลต่างถูกใจแคปชั่นของสาวยุ้ยมากจนได้เกิดเป็นไวรัลเลยทีเดียวหลังจากที่สาวยุ้ยนั้นได้โพสต์ภาพตัวเองลงบน IG พร้อมข้อความที่หลายคนถูกใจว่า ทุกคนบนโลกถูกสร้างมาให้โชคดีต่างกัน เช่น ฉันอาจจะไม่ถูกเลข แต่ฉันก็เกิดมาสวยมากแล้ว ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการรวมไปถึงแฟนคลับเข้ามาแสดงความเห็นจำนวนมาก อาทิ สวยขนาดนี้ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง ชอบค่ะ ส่วนเราสวยไม่สวย และเลขก็ไม่ถูกอีก ถ้าหนูได้หน้าตาแบบพี่ไม่ต้องถูกเลขเลยก็ได้จ้า เป็นต้น